แอฟ ทักษอรโพสต์ภาพคู่ต้นหอมศกุนตลา สะดุดตาแคปชั่นเปรี้ยวมาก ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สาย strong อย่างคุณแอฟ ทักษอรได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างคุณสงกรานต์เตชะณรงค์และหลังเป็นโสดก็ดูเหมือนว่าคุณแม่แอฟนั้นจะสวยวันสวยคืน เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือว่าทำผมยังไงก็ดูเป๊ะปังไปหมดทุกลุคเลย และล่าสุดทำเอาฮือฮาไม่น้อยเลยเมื่อทางด้านต้นหอมศกุนตลา ได้โพสต์ระบุข้อความมาไว้ว่าถ้าผู้ชายไม่เข้าเราก็จะมาทางนี้แล้วนะ สาวราศีตุล แล้วก็แท็กไปหาแม่แอฟทักษอร แฮชแท็กวันนี้ทรงหลัวมาก น่ารัก cool cool ในขณะที่แม่แอฟทักษอรก็ได้โพสต์ภาพคู่คุณต้นหอม แต่ว่าสะดุดตาที่แคปชั่นเปรี้ยวมาก โดยทำเอาชาวเน็ตนั้นคอมเมนต์กันสนั่น ไอ จี เลย โดยแม่แอฟก็ได้โพสต์ระบุข้อความมาไว้ โดยบอกว่าถ้าผู้ชายไม่เข้าเราก็จะมาทางนี้แล้วนะ สาวราศีตุล รีโพสต์ดีเจต้นหอม เราจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะบี แล้วก็แท็กไปหาดีเจต้นหอม ท่ามกลางชาวเน็ตที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลย อาทิเช่น แหม แคปชั่นเฟี้ยวเหลือเกิน หน้าเหมือนกันเลย สวยแบบตะโกน ชอบคู่นี้มากๆเลย นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ